สวัสดีค่ะ วันนี้ยายปานจะพามาบำรุงใส่ปุ๋ยนะคะสำหรับคนที่ปลูกพืชไร้ดินแบบนี้นะคะเราจะมาบำรุงใส่ปุ๋ยให้เขาใบใหญ่ใบเขียวนะคะแบบนี้นะคะเดี๋ยวเราจะไปทำกันเลยค่ะ
ก่อนอื่นนะคะยายปานจะพามาดูใบครึ่งช่ายของยายปานนะคะที่ปลูกใส่กระถางเอาไว้นะคะ ที่ปลูกใส่ขวดด้วยนะคะใบเขียวงามมากเลยค่ะ เห็นไหมคะใบกำลังแตกเลย นี้เป็นกระเทียมนะคะปลูกไว้กินใบค่ะ กระเทียมก็ใบใหญ่นะคะก่อนอื่นนะคะยายปานก็จะมาเปลี่ยนขวดกระเทียมของเราก่อนค่ะ
ยายปานจะมาเปลี่ยนนะคะขวดเล็กให้เป็นขวดใหญ่แบบนี้นะคะเพราะว่ารากกระเทียมของเราเนี่ยค่ะเยอะมากเห็นไหมคะแล้ว เจริญเติบโตไม่ได้ดีนะคะถ้าเกิดรากเขาเยอะๆแน่นๆแบบนี้นะคะยายปานก็จะมาเปลี่ยนเป็นขวดใหญ่ค่ะก็จะได้แตกใบ แตกหน่อออกมานะคะเพราะว่ากระเทียมนี้เราปลูกไว้กินก็ได้นะคะหรือว่าแบบสวยงามก็ได้ค่ะกระเทียมนะคะ
กระเทียมนะคะถ้าเกิดว่าจะปลูกกินหัวให้ปลูกลงดินค่ะเราจะมาทำกันเลยนะคะ
นี่นะคะก็จะมี ขวดน้ำนะคะ 1.5 ลิตรนะคะที่ยายปานเตรียมไว้นะคะ ยายปานจะตัดให้ดูขวดหนึ่งก่อนนะคะเพราะว่ายายปานก็ตัดเอาไว้แล้วก็มี นี่ค่ะตรงฝานะคะเพราะว่ากระเทียมเราเอาใส่นะคะหัวเขา จะใหญ่อะค่ะเราก็ต้องตัดช่วงนี้นะคะ ยายปานจะตัด ดูนะคะว่ากระเทียมของเราหัวเล็กหัวใหญ่นะคะตรง เนี่ยค่ะเพราะว่าถ้าเกิดเราเอาใส่ตรงฝาขวดเลยนะคะกระเทียมของเราหัวใหญ่อะค่ะ
จริงเราก็ตัดตอนที่เราปลูกใหม่ๆก็ได้นะคะเราจะได้ทำหนเดียวค่ะ
จะได้กว้างๆหน่อยนะคะ เดี๋ยวเรามาแต่งกระเทียม ตัดออกก็จะได้กว้างแบบนี้นะคะ เป็นปากขวดแบบนี้แล้วนะคะ ตรงนี้นะคะ ขวดแต่ละขวดเขาจะไม่เหมือนกันนะคะ บางทีกว้าง บางทีก็ใส่พอดีนะคะ แต่เราต้องดูเอาค่ะ เราจะใช้ขวดสูงขวดต่ำ แล้วแต่เราจะเอาไปตั้งนะคะ เดี๋ยวปางก็จะพาตัดเอาแค่นี้ก็พอ เราจะได้แบบนี้ อันนี้ใส่ เอาใส่เสร็จแล้วน้ำเติมเลยค่ะ น้ำสะอาดของเรานี่แหละค่ะ เดี๋ยวปางก็ทำไว้แล้วขวดนึง แต่ขวดนี้จะสูงหน่อย ค่ะ ต่อมานะคะยายปางก็จะใช้กระเทียมของเรานะคะ เติมน้ำนะคะ เทออกก่อน ยายปางจะทำให้ดู2ขวดนะคะ เราก็เทน้ำทิ้งกันเลยค่ะ ต้นเขานะคะ อย่างอวบเลยนะคะ ใบใหญ่ด้วยค่ะ เดี๋ยวน้ำนี้เราเอาเททิ้งเลยนะคะ เติมค่ะ ใช้น้ำนะคะ ล้างกระเทียมของเรา นี่ค่ะ เห็นไหม รากเขาออกไม่ได้เลย รากเยอะมาก ล้างค่ะ ล้างตรง รากเขานะคะ ถ้าเกิดเราไม่เปลี่ยนน้ำเขานะคะ น้ำจะเน่า หัวกระเทียมของเราก็จะเน่าด้วยนะคะ น้ำก็จะเน่าด้วยค่ะ ต้องล้างให้ออกนะคะ ที่ยายปานเตรียมไว้ นี่ค่ะ เอาใส่พอดีเลยค่ะ นี่ยายปานจะใส่ให้ดู นี่นะคะ ก็จะใส่พอดี มาดูใบครึ่งช่ายของยายปานนะคะยายปานก็จะมาล้างรากเขาด้วยนะคะ อาทิตย์หนึ่งนะคะยายปานก็มาเปลี่ยนน้ำครั้งหนึ่งค่ะ เดี๋ยวเราก็มาเปลี่ยนเหมือนกันนะคะ อย่างงามเลยค่ะ รากเขานะคะ เราก็ต้องล้างออกด้วยค่ะ เห็นไหมคะ รากเขาแตกออกมาเยอะเลย ทำเหมือนกับต้นกระเทียมนะคะ รากฝอยกำลังแตกเลยนะคะ แบบนี้นะคะแล้วก็ล้างทุกขวดเลยค่ะ เปลี่ยนน้ำให้เขาอาทิตย์ละครั้งนะคะ
ต่อมานะคะยายปานก็จะพามาทำปุ๋ยนะคะ ส่วนปุ๋ยของยายปานนะคะ ก็จะมีผงชูรสค่ะ เครื่องดื่มชูกำลังนะคะ มี2อย่างแค่นี้เองค่ะ ผงชูรสนะคะเขาจะมีกรดอะมิโนค่ะโมโนโซเดียมแอนกลูตาเมตนะคะทำให้รากฝอยของเราหาอาหารได้ดีนะคะ ต่อมานะคะ เครื่องดื่มชูกำลังค่ะ จะมีวิตามิน B3 B5 B6 และ B12 นะคะ รากนะคะทำให้พืชผักของเราเขียวงามค่ะ และสดชื่นตลอดทั้งวันเลยค่ะ
ยายปานจะใช้ผงชูรสนะคะ ไม่เยอะค่ะ แต่1ช้อนชานะคะ จะเอาประมาณนี้นะคะ1ช้อนชายายปานไม่ได้เอาช้อนชามา
หรือใครมีปุ๋ยอินทรีย์แบบอื่นก็เติมได้นะคะ
ต่อมานะคะใช้เครื่องดื่มชูกำลังค่ะ ครึ่งฝานะคะ ใส่น้ำนะคะ1ช้อนโต๊ะ ละลายกับผงชูรสกับเครื่องดื่มชูกำลังของเรานี่ค่ะ
ยายปานทำไมทำน้อยจัง เพราะว่ายายปานจะเติมเฉพาะในขวดของเราค่ะ
นะคะ ให้ผงชูรสละลายก่อนค่ะ ละลายดีแล้วนะคะยายปาน เอาใส่นะคะนิดนึงค่ะ1ช้อนชาก็พอ อันนี้ช้อนโต๊ะ ใส่นิดเดียวค่ะ นี่นะคะ ทุกขวดเลยนะคะ
แต่เราต้องคอยเติมน้ำบ่อยๆนะคะ เพราะว่ารากเขาจะดูดซึมไปเลี้ยงลำต้นนะคะ จะทำให้น้ำแห้งได้ค่ะ ต้องคอยดูด้วยนะคะ
เติม กะพอดีนะคะ ประมาณ1ช้อนชาค่ะ แต่ละขวด นี่นะคะเราก็เติมไว้อย่างเงี้ยค่ะ อาทิตย์หนึ่งนะคะยายปังก็มาเติมครั้งแล้วก็มาเปลี่ยนน้ำให้เขาครั้งนะคะ ใบเขาจะได้ใหญ่นะคะ แล้วก็ใบเขียวงามด้วยค่ะ เติมปุ๋ยในขวดแบบนี้นะคะ ก็ลองไปทำดูนะคะ พืชผักของเราที่ปลูกไว้นะคะ จะได้ใบใหญ่ใบเขียว งามเลยนะคะ
ปลูกง่ายและใส่ปุ๋ยง่ายๆด้วยค่ะ คลิปหน้าเจอกันใหม่นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ทองปานปลูกผักขอขอบคุณสวัสดีค่ะ